เพณีลอยกระทงนะคะ หลายที่เริ่มจัดแล้วค่ะ แต่ว่าสำหรับปีนี้นะคะ ที่น่าจะจัดอย่างพร้อมเพรียงกันเลย ก็คือวันพรุ่งนี้ 8 พฤศจิกายน อีกหนึ่งสถานที่ที่แนะนำเลยนะคะ ก็คือที่สวนสันติชัยปราการกรุงเทพมหานครค่ะ ปีนี้เขามีแนวคิดนะคะ ทั้งเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วก็ยังอนุรักษ์วิถีไทยอีกด้วยค่ะ
มีวิถีกระทงของประเทศไทยทั้ง 5 ภูมิภาคมารวมตัวกันอยู่ที่นั่นด้วยครับ
ค่ะโดยความร่วมมือของททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ กับงานสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงปี 2565 นะคะ ภายใต้แนวคิด Amazing Night Light of ลอยกระทงค่ะ รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คุณอภิชัยฉัตรเฉลิมกิจค่ะ ได้เปิดเผยถึงการจัดงานครั้งนี้นะคะ ว่าเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมรับประสบการณ์ Amazing Experience ได้เรียนรู้ความเป็นไทย กระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวในกลุ่มนักท่องเที่ยว ชาวไทยชาวต่างชาติค่ะ มั่นใจว่าจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นภาพลักษณ์ประเทศไทยที่เน้นย้ำความสุขและคุณค่าวิถีไทย ตลอดจนประสบการณ์ใหม่ของประเพณีลอยกระทงที่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม อันจะเป็นการเพิ่มศักยภาพการท่องเที่ยวในอนาคตให้เป็นไปอย่างมีคุณภาพ กระจายรายได้สู่เศรษฐกิจของประเทศไทยได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ครับในการจัดงานครั้งนี้นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองเนี่ยก็ นำภาพรวมนะครับที่การท่องเที่ยวเนี่ยสนับสนุนในเรื่องเกี่ยวกับ งานวันลอยกระทงนะครับก็จะมี ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็จะ นำเสนอ จังหวัดหลักๆนะครับที่เป็น สำหรับประเทศไทยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่เป็งที่เชียงใหม่นะครับเผาเทียนเล่นไฟที่สุโขทัย นะครับแล้วก็ มีจังหวัดตากนะครับที่เป็น ลอยกระทงสายประทีปนะครับ 1,000 ดวงนะครับแล้วก็กาบกล้วยที่สมุทรสงคราม ครับรวมไปถึงร้อยเอ็ดนะครับก็5พื้นที่โดยรวมกันเนี่ยเราก็มานำเสนอในภาพรวมที่สวนสันติชัยปราการแห่งนี้ครับ โดยภาพรวมก็จะมีในเรื่องเกี่ยวกับการสาธิตทำกระทง ในรูปแบบต่างๆนะครับในแต่ละจังหวัดแล้วก็ในเรื่องของ การให้ ภาคนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการที่จะ มาประดิษฐ์กระทงเองในการลอยด้วยครับ
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านรองอภิชัยรองผู้ว่าททท.บอกด้วยว่างานสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงประจำปี 2565 นำเสนอในรูปแบบของย้อนยุคผสมผสานความทันสมัยของเทคโนโลยีและสะท้อนความรุ่งเรืองของวัฒนธรรม 5 พื้นที่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นนะครับเพื่อนำไปสู่การเดินทางเชื่อมโยงพื้นที่จัดงานประเพณีลอยกระทงที่เป็นเอกลักษณ์นะครับได้แก่ประเพณียี่เป็งที่เชียงใหม่นะครับประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงที่จังหวัดตากประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟที่สุโขทัยนะครับประเพณีลอยกระทงกาบกล้วยที่สมุทรสงครามประเพณีลอยกระทงสมน้ำคืนเพ็งเสงประทีปจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโดยในงานเนี่ยก็จะมีการ ประกาศจุดเด่นของกระทง 5 พื้นที่ 5 เอกลักษณ์ด้วยกันนะครับมาสร้างสรรค์เป็นกระทงไฟประยุกต์เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เห็นความงดงามและประทับใจกลับบ้านไปครับ
ค่ะซึ่งไฮไลท์นะคะของวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ค่ะตรงกับวันลอยกระทงขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 นะคะก็จะมีขบวนแห่ศรัทธามหานาทีแห่งรัตนโกสินทร์สะท้อนความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อสายน้ำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะแบ่งเป็น 3 สมัยด้วยกันขบวนที่ 1 ขบวนจองเปรียงพิธีจองเปรียงรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 4 ขบวนที่ 2 ขบวนลอยพระประทีปลอยพระประทีปรัชกาลที่ 5 ถึงรัชกาลที่ 6 ขบวนที่ 3 ขบวนลอยพระประทีปลอยกระทงสีสันแห่งสายน้ำรัชกาลที่ 7 ถึงรัชกาลปัจจุบันจึงขอเชิญชวนชมขบวนแห่และการแสดงทางวัฒนธรรมกิจกรรมสาธิตอาหารชาววังสาธิตการประดิษฐ์กระทง 5 พื้นที่เอกลักษณ์รวมประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาตินะคะซึ่งงานนั้นเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 ที่ผ่านมาไปจนถึงพรุ่งนี้ค่ะ 8 พฤศจิกายน 2565 ณ สวนสันติชัยปราการกรุงเทพมหานครนะคะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะคะเดี๋ยวเราขึ้นหมายเลขให้ค่ะหรือเข้าไปดูรายละเอียดกิจกรรมเพิ่มเติมได้นะคะที่ Facebook Amazing Thailand ค่ะ